เก้า สุภัสราฟาดลุคสวย แต่แคปชั่นเด็ด just quit นางเอกมากฝีมือเก้า สุภัสราฟาดลุคสวย แต่แคปชั่นเด็ด ลาออกไปเถอะ ลั่นถูกใจแฟนคลับ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวนอกจากความสามารถด้านการแสดงจะดีเลิศแล้ว เรื่องหน้าตาเธอก็ยังปังไม่เป็นสองรองใครจริงๆสำหรับนางเอกมากฝีมือเก้า สุภัสราที่ชาวเน็ตหลายคนยกให้เป็นเจ้าแม่เน็ตไอดอลที่ไม่ว่าเจ้าตัวแต่งตัวลุคไหน ใช้กระเป๋าอะไร ก็มักจะมีคนแต่งตัวตามอยู่ตลอด ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตต้องขยี้ตารัวๆ เมื่อสาวเก้าฟาดลุคเบาๆเท่ๆแต่แฝงความเซ็กซี่หน่อยๆด้วยการใส่เสื้อแหวกไล่ถึงหน้าอกเบาๆ เสิร์ฟคู่กางเกงยีนขายาว สไตล์เท่ๆ ที่ใครมองก็ต้องตกหลุมรักกันกระจาย ต่อด้วยท่าโพสชิคๆดูไม่เยอะ แต่แอบเซ็กซี่มีอะไรหน่อยๆ แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตฮือฮาปรบมือรัวๆคงจะหนีไม่พ้นแคปชั่นที่เจ้าตัวเขียนว่า just quit ที่แปลเป็นภาษาไทยว่าลาออกไปเถอะ ซึ่งงานนี้ไม่รู้ว่าเจ้าตัวหมายถึงใคร แต่ก็ถูกใจแฟนคลับ เข้ามาขย่มยอดไลค์กันกระจาย ขอขอบคุณภาพเก้า สุภัสราภาพแหล่งข้อมูลข่าว INN News ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ